ดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มาพ้อกับช่องบ่าวไก่พาทำแซ่บนัวมื้อนี้ครับ มื้อนี้บ่าวไก่อยู่บนถนนพระราม 2 เด้อพี่น้อง จะมุ่งหน้าไปสู่ถนนบางพลี บางบัวรินทร หรือว่าบางพลีเนาะ สมุทรปราการพี่น้อง จะมุ่งหน้าไปเฮ็ดเวียกอยู่หั่นพี่น้อง ตอนนี้บ่าวไก่อยู่จุดถนนพระราม 2 พี่น้องเอ๋ย พระราม 2 จะมุ่งหน้าไปสู่บางพลี จะใช้ระยะทางอยู่ประมาณ 25 กิโลเมตรพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวไก่พาชมบนถนนพระราม 2 นี่พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ไปรับชมนำบ่าวไก่เลยพี่น้อง อ้าวพี่น้อง นี่คือถนนพระราม 2 เด้อพี่น้อง เขตถนนปู่เจ้าสมิงพรายเพิ่นว่า แม่นบ่น้อ ว่าบ่าวไก่เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวไก่จะเลี้ยวตรงไปถนนพระราม 3 หรือว่าถนนปู่เจ้าสมิงพรายพี่น้อง เพื่อจะมุ่งหน้าไปสู่ถนนแถวบางพลีพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้บ่าวไก่จะไปถนนหยังน้อ บ่าวไก่ก็ลืมแล้ววะ บางบัวรินทร ต่อหน้าบ่าวไก่จะเป็นสะพานภูมิพล 2 เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ จะผ่านสะพานภูมิพล 2 นี่ไปพี่น้อง ถนนพระราม 2 นี่เพิ่นยังมีการก่อสร้างริมฟุตบาทนี่พี่น้องเอ้ย ก่อสร้างริมฟุตบาทอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้สำเร็จเทื่อพี่น้อง ว้าว เพิ่นปูพื้นใหม่ก็ว่าได้พี่น้องนี่ ว้าว นี่คือถนนพระราม 2 พี่น้อง ไก่จะตรงไป ข้ามสะพานภูมิพล ข้ามสะพานภูมิพล 1 เด้อพี่น้อง ว้าว สะพานภูมิพล 1 และสะพานภูมิพล 2 เด้อพี่น้อง โอ้ ทางหน้าบ่าวไก่คือสวยสดงดงามแท้พี่น้องเอ้ย คือยิ่งใหญ่อลังการอีหลีพี่น้องเอ้ย ว้าว ไปเลยพี่น้อง มุ่งหน้าสู่ถนนไปบางพลีพี่น้อง มื้อนี้สิไปบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ บ่าวไก่มาจากพระราม 2 พี่น้อง ว้าว พี่น้อง โอ้ สวยงามบ่พี่น้อง สวยงามบ่ พุ้นนะ โอ้ สุดยิ่งใหญ่อลังการอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง สุดยอดมากเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดมากเลย โอ้โห ปู่เจ้าสมิงพราย กาญจนาภิเษก ถนนพระราม 3 ตรงไป เห็นบ่ นี่คือสะพานพระราม 2 สะพานภูมิพล 1 และสะพานภูมิพล 2 บ่าวไก่สิเลี้ยวไปทางสะพานภูมิพล 2 เด้อพี่น้อง ว้าว นั่นคือสะพานภูมิพล 1 พี่น้อง บ่าวไก่สิออกไปสะพานภูมิพล 2 พี่น้อง เพื่อจะไปบางพลีพี่น้อง มุ่งหน้าไปบางพลี ว้าว สวยสดงดงาม ยิ่งใหญ่อลังการอีหลีพี่น้องเอ้ย ถึงที่สร้างไว้เหิงก็ยังคงความสวยความใหม่ตลอดพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นก็ปูอันนี้ไว้พี่น้องเอ้ย เส้นสีแดงๆ ไว้พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นปูไว้เฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ เส้นสีแดงๆ นี่เนาะ พื้นจราจรของเพิ่นบ่เนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้โห นั่นคือสะพานภูมิพล 1 พี่น้อง ว้าว ข้างล่างจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง โอ้ ว้าว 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 โอ้โห พี่น้อง สวยสดงดงามอีหลี ยิ่งใหญ่อลังการอีหลีแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นปูอันนี้คักแน่ หรือว่ากันถนนลื่นบ่เนาะพี่น้องนี่ บ่าวไก่ก็บ่เข้าใจคือกันเนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นติดไว้สีแดงๆ แดงๆ นี่พี่น้องเอ้ย เพื่อกันถนนลื่นหรือบ่ นี่สะพานภูมิพล 2 พี่น้อง ว้าว ว้าว พี่น้อง นี่คือสะพานภูมิพล 2 โอ้ สุดยิ่งใหญ่อลังการอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นเขียนบอกเลย นี่คือสะพานภูมิพล 2 ว้าว ว้าว สุดยอดอลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย โอ้โห เคยเห็นแต่ในทีวีพี่น้องเอ้ย ขับรถผ่านซื่อๆ ว้าว นี่เทิงสะพานนี่หกเลนพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย หนทางนี่ หนึ่ง สอง สาม ข้างละสามเลนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหกเลนพี่น้อง ว้าว ปู๊นทางหน้าจะเป็นสะพานภูมิพล 1 บ่ตัวนั้น ทางหน้าบ่ไกล บ่แม่น สะพานพระราม 9 น่าจะใช่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ไกลจำบ่ผิด ตรงไปเลี้ยวซ้ายจะออกปู่เจ้าสมิงพราย บ่ไกลจะไปถนนกาญจนาภิเษกพี่น้อง แล้วบ่ไกลออก ขอโทษขออภัยครับ บ่ไกลจะออกปู่เจ้าสมิงพรายพี่น้อง 500 เมตร บ่ไกลออกปู่เจ้าสมิงพราย โอ้โห พี่น้อง พู้น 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 เบิ่งทางพุ้นพี่น้อง ว้าว เป็นภาพบรรยากาศอันสวยสดงดงาม เป็นภาพบรรยากาศอันยิ่งใหญ่อลังการอีหลีพี่น้อง ว้าว นี่บ่ไกลจะออกไปปู่เจ้าสมิงพรายพี่น้อง นี่ โอ้ ถนนหลายแยก หลายแยกหลายอย่างอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอด มอเตอร์ไซค์ก็สามารถขึ้นได้เด้อพี่น้องนี่ มอเตอร์ไซค์มันก็ขึ้นมาอยู่เด้อพี่น้องนี่ นี่มอเตอร์ไซค์มันขึ้นมาได้ ว่าบ่ขึ้นได้ บ่ได้ขึ้นได้แต่รถยนต์เนาะพี่น้องเนาะ มอเตอร์ไซค์ก็สามารถข้ามได้พี่น้อง โอ้ เบิ่งทางพุ้นพี่น้องเอ้ย ว้าว พุ้นทางพุ้น ทางพุ้นสิเป็นสะพานพระราม 9 บ่เนาะครับ บ่ไกล ถ้าบ่ไกลบ่ผิดบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ป้าด ตัวนี้ นี่ นี่พี่น้อง ถือว่าเฮ็ดไว้อย่าง เพิ่นปูไว้กันลื่น หรือว่ากันถนนลื่นก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นโค้ง พู้น มาแนมเบิ่งข้างล่างบัดนี้ นี่ มาแนมเบิ่งข้างล่างพี่น้อง ว้าว ไปต่อเลยพี่น้อง บ่าวไก่จะมุ่งหน้าไปสู่ถนนหมายเลข 3113 พี่น้อง ว้าว เพื่อจะไปบางพลี ถนนบัวรินทร เขตบางพลีพี่น้อง ว้าว โอ้โห นี่เฮามาเบิ่งข้างล่างบัดนี้ นี่เฮามาเบิ่งข้างล่างบัดนี้พี่น้อง โอ้ แฮงสุดยอดอลังการนี่พี่น้องเอ้ย นี่ ท่าเรือปู่เจ้าสมิงพราย เดี๋ยวบ่าวไก่จะสำโรง บ่าวไก่จะตรงไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวไก่จะตรงไป ว้าว เบิ่งติพี่น้อง นี่ นี่ นี่พี่น้อง โอ้โห มาเบิ่งข้างล่างแฮงงามพี่น้อง เบิ่งข้างบนว่างามแล้ว มาเบิ่งข้างล่างแฮงงามไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ครับ ตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนถนนหมายเลข 3113 เนาะพี่น้อง โอ้ ประดับประดาอย่างสวยงามเด้พี่น้องเอ้ย นี่ หมายเลข ขับต่อไปประมาณ 6 กิโลเมตรพี่น้อง อยู่บนถนนหมายเลข 3113 พี่น้อง เพื่อจะมุ่งหน้าไปถนนหมายเลข 3 ไปสมุทรปราการเด้อพี่น้อง เขตบางพลี ถนนบัวรินทร บางพลี บางแก้ว บางพลี บางแก้ว บางพลีพี่น้อง โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ๋ย ขอโทษขออภัยหลายๆ จักสิเว้าหยัง บ่าวไก่นี่ก็เว้าไปเรื่อยๆ เว้าผิดเว้าถูก จักเว้าอีหยังแหละพี่น้องเอ๋ย คือว่าจุดหมายปลายทางอยู่บางพลีพี่น้องเอ๋ย มาจากเขตจอมทองหรือว่าพระราม 2 พี่น้อง ให้พาชมบรรยากาศ อุ้ย บ่าวไก่ตื่นตาตื่นใจ เห็นสะพานภูมิพล 1 ภูมิพล 2 พี่น้องเอ๋ย ว้าว คือว่ายิ่งใหญ่อลังการดีพี่น้องเอ๋ย ไปต่อไปถือว่าเส้นนี้ถือว่ารถบรรทุกหรือว่ารถตู้คอนเทนเนอร์หลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ถนนเส้นนี้พี่น้อง ถนนเส้นนี้หลักๆ อาจสิประมาณ 3 เลนคือเก่าพี่น้อง ข้างละ 3 เลนก็เป็น 6 เลน ว้าว โอ้โห เพิ่นประดับแต่งรูปพญานาคกับรูปพระเจ้าอยู่หัวพี่น้องเอ๋ย อยู่บนสะพานลอย อย่างยิ่งใหญ่อลังการ หรือว่าอย่างสวยสดงดงามพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้บ่าวไก่ยังอยู่ถนนหมายเลข 3113 อยู่เด้อพี่น้อง อีก 2 กิโลเมตร ขอโทษขออภัยครับ อีก 2 กิโลเมตร บ่าวไก่สิเลี้ยวออกไปสู่ถนนหมายเลข 3 เพื่อจะมุ่งหน้าไปสู่บางพลีเนาะพี่น้องเนาะ บางแก้ว บางพลี ว้าว ถือว่ารถหนาแน่นเนาะ ถนนเส้นนี้พี่น้อง ถือว่ารถหนาแน่นอีหลี ส่วนมากมีแต่รถ 10 ล้อเนาะพี่น้องเนาะ รถ 10 ล้อหรือว่ารถตู้คอนเทนเนอร์หลายๆ พี่น้องเอ้ย เอ้า ไปรับชมนำเบิ่ง ขอโทษขออภัย ไปรับชมนำบ่าวไก่ต่อเนาะพี่น้องเนาะ หมายเลขนี่คือถนนหมายเลข 3 เนาะพี่น้องเนาะ อีก 200 เมตรบ่าวไก่จะเลี้ยวขวาออกไปสู่ถนนเทพารักษ์เด้อพี่น้อง นี่ ว้าว นี่ บ่าวไก่จะเลี้ยวขวาออกไปสู่ถนนหมายเลข 3268 หรือว่าถนนเทพารักษ์เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจะไปบางพลี อันนี้คือสถานีรถไฟสำโรงเด้อพี่น้อง คือแยกหยังเนาะนี่พี่น้องเอ้ย ไก่ก็ว่าบ่ถืกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือสถานีรถไฟสำโรงเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว นี่คือถนนหมายเลข 3268 อันนี้คือสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเด้อพี่น้องเด้อ ที่เชื่อมต่อมาจากสถานีสำโรงพี่น้อง มุ่งจะไปพู้นฮอดลาดพร้าวเด้อพี่น้อง สถานีรถไฟนี่ บ่าวไก่ยังบ่ทันได้เคยขึ้นจักเทื่อครับพี่น้องเอ้ย สถานีรถไฟนี่ เดี๋ยวบ่าวไก่มีโอกาส บ่าวไก่สิมารีวิวให้เบิ่งเนาะครับเนาะ สถานีรถไฟนี่ ว้าว พี่น้อง นี่คือถนนหมายเลข 3268 เนาะพี่น้อง เพื่อจะเดินทางไปบางพลี บางพลีอีก 11 กิโลเมตร โอ้ พี่น้อง สมมาสูงแท้เด้พี่น้องเอ้ย บ่าวไก่จะมุ่งหน้าไปบางพลีเด้อพี่น้อง นี่บางพลี สมุทรปราการเลี้ยวขวา บางกะปิกรุงเทพเลี้ยวซ้ายพี่น้อง โอ้ คือสูงแท้เด้พี่น้องเอ้ย อยู่นี่ ป๊าดโธ่ คือสูงแท้ สูงแท้ สูงแท้ สูงว่า ว้าโธ่ โอ้โห สะออนเด้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ทางพุ้นก็สิเป็นสะพานข้ามแยกเนาะ โอ้โห ว้าว ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศบาลตำบลเทพารักษ์พุ้นน่ะ ว้าว ตอนนี้ยังอีกอยู่ประมาณ 6 กิโลเมตรเด้อพี่น้อง บ่าวไก่สิฮอดจุดหมายปลายทาง บางพลีเหลือ 8 กิโลเมตร บางปู 17 บางบ่อ 23 กิโลเมตรพี่น้อง ว้าว นี่คือถนนหมายเลข 3268 เด้อพี่น้อง หรือว่าถนนมุ่งหน้าไปสู่บางพลีเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว มีอยู่ประมาณสามช่องจราจรพี่น้อง ข้างละสามก็เป็นหกช่องจราจรเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าถนนนี่ปูคอนกรีตเด้อพี่น้อง นี่ปูคอนกรีต บ่แม่นปูอันนั้นเด้อ บ่แม่นปูยางหมากตอยเด้อพี่น้องเอ้ย ถนนปูคอนกรีต และมีเกาะกลาง เกาะกลางสิปลูกต้นไม้ หรือว่าปลูกดอกไม้ต้นไม้ไว้พี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นอิหยังเกาะ คั่นสองฟากฝั่งรถสวนกันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย เพื่อจะบ่ให้รถข้ามเลนกันไป ข้ามเลนกันมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มีสัญลักษณ์ไว้ชัดเจน เส้นปะเส้นทึบไว้ชัดเจนพี่น้องเอ้ย เส้นปะเส้นทึบนี่เพื่อการแซงหรือการแซงได้แซงบ่ได้พี่น้องครับ เส้นปะนี่คือว่าแซง สามารถแซงได้พี่น้อง แต่ว่าต้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไป บางพลีตรงไป ซ้ายมือจะเป็นบางนา ถนนพระราม 2 อันนี้บางพลี บางพลีตรงไปครับพี่น้อง ตรงไป ตรงไป บางพลี ว้าว เหลืออีกอยู่ประมาณ 4 กิโลเมตรเนาะพี่น้อง 4 กิโลเมตรสิฮอดจุดหมายปลายทาง ตอนนี้บ่าวไก่สิก้าวเข้าสู่เขตบางพลีเด้อพี่น้อง ทางหน้าจะเป็น เขาจะเขียนป้ายว่าบางพลีตรงไป ตรงไปสามช่องจราจร แล้วก็ไก่จะเลี้ยวซ้ายออกไปสู่ถนนหมายเลข 3268 คือเก่าพี่น้องเอ๋ย นี่บางพลีตรงไป นี่พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นี่ซ้ายมือจะออกไปบางนา หรือว่าถนนกาญจนาภิเษก บางนา ถนนพระราม 2 นี่บางพลีตรงไปพี่น้อง ว้าว นี่ โอ้ มีสะพานข้ามเลยพี่น้องเอ้ย ว้าว นี่ นี่พี่น้อง โอ้โห นี่ปูคอนกรีตเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ปูคอนกรีต นี่สิมีสะพานลอย สะพานข้ามแยก บ่แม่นทางด่วนพี่น้อง ทางด่วน ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย นั่นเป็นทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะ ไป เทศบาลตำบลเทพรักษ์ ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพ เพิ่นว่า ว้าว พี่น้อง นี่ ไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ จะเลี้ยวซ้ายอยู่ข้างหน้าพี่น้องเอ๋ย เพื่อจะไปจุดหมายปลายทาง ไปซอยบุญธรรมอนุสวรรค์นี่พี่น้อง ไปเลี้ยวข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้บ่าวไก่ฮอดเด้อ ฮอดถนนบัวนรินทร บางแก้ว ถนนบัวนรินทร บางแก้ว บางพลี พี่น้อง ฮอดจุดหมายปลายทางแล้วพี่น้องเอ๋ย บ่าวไก่กะมาจากถนนพระราม 2 หรือว่าเขตจอมทอง ผ่านสะพานภูมิพล 1 ภูมิพล 2 มาพี่น้องเอ๋ย โอ้ย บอกได้เลย ตื่นหูตื่นตา ตื่นใจอีหลีพี่น้องเอ๋ย เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กะสิขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวไก่ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ สนับสนุนบ่าวไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ สบายดี